สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนนะเนาะ วันนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดอีกแล้วครับ วันนี้เอาเบ็ดมาสามสิบหลังเหยื่อขี่ไก่เดือนนะครับน้องเหยื่อขี่เดือนคือเก่าไม้ก็เป็นธงหน้านี่แหละที่เห็นผมใส่ชุดนี้คือฝนตกนะครับเนาะว่าแมนใส่ชุดอวกาศโอเคครับผมไปไปครับไปไปใส่เบ็ดกันครับ ไปพี่น้องครั้งแรกก็เสียเอาหนีเลยนะครับเนาะ ใส่มันไว้น้ำสิแหละท่านแท้ก็หกหกพี่น้อง เอาไปไปครับไปใส่ต่อครับเดี๋ยวมันสิมืดครับ เอาพี่น้องหลังต่อมาก็จะใส่หนีเลยนะครับเนาะ ตอนนี้ใกล้ถึงมืดแล้วเนี่ยครับนี่ ทั้งฝนตกทั้งสิมืดแล้ว ในกระเป๋านี่มีหัวไฟอยู่บ่เป็นหยังครับ <laughs> ถ้ามันมืดก็ใส่ใส่ไฟใส่เอาอะไรเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผมไปครับ ครับเดี๋ยวสิใส่หลังนี่เบิ้งเป็นหลังสุดท้ายแล้วนะครับเนาะพอมันสิมืดแล้วครับเดี๋ยวใส่แล้วแล้วก็ยามกลับครับพี่น้องครับไปครับ ใส่เลยใส่เลย มาครับพี่น้องมานี่ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าๆแล้วนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับว่ามันสิมันหรือว่ามันเนาะขึ้นนี่เนาะรอบแรกนะครับรอบแรก ไปครับไปไปไป เบิ้งหลังแรกเลยครับพี่น้องนี่ เบ็ดอยู่นี่ เอ้า เองเด คือมีห้อย ตี กอเขา โอ้ย นี่ครับ มิดต้อยม้อย โอเคครับผมเบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้พี่น้องเบิ่งเบ็ดมาหลายหลังเติบแล้วนะครับเนาะ เนี่ยมิดต้อยม้อยเลยครับ เบิ่งหลังนี่ครับพี่น้อง รู้สึกว่าสิมีอาการนี่ครับ นี่ครับเบ็ดอู้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว นี่นี่ครับ อู้ถือปลาคอนี่ครับนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวปลดปลดปลด นี่ครับพันกอเขาลูกอุ้มเลยอุ้ย ปลาคอโตงาม นี่ครับ มันมันมันมาแล้วครับแต้มแรก <laughs> อุ้ยนี่รุดด้วยเหรอ เบิ่งเบ็ดมาหลายหลังนะครับนึกว่าสิแห้วเนาะ โอ้นี่ติดลอกกตอครับบ่หลุดแน่นอนครับ ปลดครับปลด เรียบร้อยครับเข้าถุงมาแล้วมันมันมันแต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องครับมึงเบ็ดมาหาหกหลังเอาเนาะ พึ่งมันแต้มแรกครับเดี๋ยวผมปักไว้เดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ มันมาแล้วแต้มหนึ่งครับพี่น้องตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆอยู่นะครับเนาะน้ำเริ่มเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับเนื่องจากว่า มื้อนี้ฝนตกเบิดมือนะครับเนาะ น้ำก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังต่อไปครับว่ามันสิมันหรือว่ามันนะครับเนาะ เบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง หลังนี่มีอาการอีกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่เบ็ด ยังไงพันนวบ นวบนวบอู้ อู้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนปลายัง เบิ่งก่อนนะครับ อู้ปลาคอพี่น้องนี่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 ปลาคอใส่งามอยู่ครับโอเคครับปลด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  อู้ นี่ครับ ปลาคอโตงามเขาลอกกอตอเต็มเต็มนะครับพี่น้องเนาะมาลุดแบบนี้ครับ ปลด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  มันมันมันอุ้ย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 อย่าฝ่าว่ามันเดี๋ยวมันจะหลุดมือ <laughs> โอ้ปลดใส่ถุงดีกว่าครับพี่น้อง เดี๋ยวมันหลุดมือเนาะ นี่ครับ ปลดใส่ถุงมันเลย เขาลอกกอตอสิหลุดยากครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับขอถุงมาแล้วนี่ครับ มันมันมันสองแต้มแล้วพี่น้อง ไปไปครับเตรียมไว้แล้วเบิ้งต่อครับ โอ้ เบิ้งเบ็ดมาหลายหลังนะครับพี่น้อง มันสองแต้มเองนะครับเนาะ เพิ่งมันมาสองแต้มแต่ว่าก็ลืมบอกพี่น้องไปนะครับว่า ตอนที่ยามกลับน่ะตอนที่ใส่แล้วเบิ้งกลับเลาะกลับ บ่ได้ยักตัวเลยครับมิดต้อยม้อยเลยครับแทนที่ฝนตกแบบนี้นะครับเนาะปลาที่กินเบ็ดดี แต่ว่านี่บ่กินเลยครับมิดต้อยม้อยโอเคครับผมเบื้องหลังต่อไปครับ โอ้พี่น้อง หลังนี่มีอาการอีกแล้วครับนี่ นี่นี่ ไหนหุ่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 นอุ้ยปลานิ่นพี่น้องปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่นโอเคครับปลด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 โอ้มาแต่ใส่ปลานิ่นนี่ มันมันมันเด้อปลดครับปลด นี่ครับปลานิ่น โอ้มาแต่ใส่เนี่ยปลานิ่นนี่ มันมันมัน มาปักเบ็ดหลายรอบแล้วครับเพิ่งพ่อปลานิ่นนี่แหละ <laughs> เทื่อแรก เรียบร้อยครับลงถุงมาแล้ว โอเคครับปักไว้ต่อเดี๋ยวไว้รุ่นต่อรอบสองนะครับเนาะ เหลือเบ็ดหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องหมานมาสามแต้มแล้วนะครับเนาะ ได้ปลาคอสองตัวกับปลานิ่นตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังสุดท้ายกันครับ เป็นยังไงเป็นตะมันบ่หลังสุดท้ายนี่ จะนวบนวบด้วยสิมิดซ้อยม้อยหรือยังไงครับ <laughs> เบิ่งครับเบิ่งหลังสุดท้าย นี่ครับเบ็ด โอ้น่าสิมิดแบบนี้ มิดซ้อยม้อยมิดบ่เดี๋ยวเช็คเงียก่อนครับ โอ้มีดอีหลีพี่น้องเหยื่อเบิดครับนี่โอเคครับเสียบเหยื่อไป เดี๋ยวก็ยามกลับนะครับนะเสียบเหยื่อเราก็ยามกลับเลย ครับรอบแรกกับมันอยู่นะครับเนาะนี่ ได้ปลาคอตัวงามสองตัวกับปลานิ่นตัวหนึ่งครับ ปลาสงสัยปลามันกินเบ็ดเด็กนะครับเนาะหรือมันบ่หิวเหยื่ออะไรอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ประมาณนั้นแหละพี่น้องครับโอเคครับเดี๋ยวขอไปกินข้าวเดี๋ยวก็มายามรอบสองนะครับเนาะจบกับมันหาทุ่มครึ่งนะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง มาครับพี่น้องบ้านนี้ตอนนี้ก็หาทุ่มครึ่งแล้วเนาะได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับพี่น้องครับเบิ้งหลังแรกกันเลยครับ นี่ครับเบ็ดหลังแรก เป็นยังไง โอ้เหยื่อเบิดครับพี่น้องโอเคครับเปลี่ยนเหยื่อครับ โอ้พี่น้อง รอบสองนี่ยามเบ็ดมาเกือบเบิดแล้วครับพี่น้องมาพอหลังนี่มีอาการครับ มาเบิ่งมาเบิ่ง เป็นหยัง ดิมนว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 มอยู่ อู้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  เอ้า เป็นหยังนี่พันหยัง อู้ปลาคอพี่น้องนี่ คอปลาคอปลาคอ นี่มันเอ็นนี่หยังนี่ครับนี่ โอเคครับตัวงามนี่ครับปลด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 เดี๋ยวมันสิหลุดครับ นี่นี่ครับโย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 บอยู่ แต่ว่าอันนี้มันเอ็นนี่หยังนี่ จับจับจับ นี่ครับปลาคอ ใส่งามเลยเขาลอกกระตอเต็มอู้เกือบหลุดมือ นี่ครับอู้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 อย่าดิ้นอย่าดิ้นนิ่มนิ่มอยู่ซื่ออยู่ซื่อ เขาลูกกระตายครับนี่เขาลอกกระตอยังไงก็บรุษแน่นอนครับโอเคครับปลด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  เรียบร้อยครับ มันมันมันรอดแห้วแล้วครับ รอบสองเนาะ เบ็ดสิเบ็ดเราได้ครับนี่เหลืออยู่ประมาณสองหลังนี่แหละเบ็ด สามกับหลังนี่เนาะ โอเคครับผมเสียบเงี้ยไปเดี๋ยวเบิ้งต่อหมื่นเสานะครับเนาะ มาหมานเอาเกือบหลังสุดท้ายเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งเบ็ดหลังสุดท้ายนะครับเหลือเบ็ดหลังสุดท้ายนะครับเนาะ เพิ่งหมานมาแต้มเดียวนั่นละรอบสอง <laughs> รอดแห้วดีรอดแห้วนะครับเนาะ เบิ้งหลังสุดท้ายเป็นยังไง หนวบบ่มิด โอ้มิดครับนี่ เห็นเบ็ดแล้ว นี่ครับ มิดซอยม้อย มิดแท้ปะ เบิ่งก่อน เพื่อมันสุ่มนะครับเนาะเพื่อมันสุ่ม <laughs> เพื่อมันสุ่ม โอ้มีดีๆครับเหยื่อเหลือหน่อยเดียวโอเคครับเปลี่ยนเหยื่อไปครับ เดี๋ยวค่อยมาพอกันมื้อสองเลยนะครับเนาะพี่น้องเนาะไปครับ ครับโอ้พี่น้องสวัสดียามมื้อเช้ากับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาฝนตกแสงแสะแทงแสะนะครับเนาะพาพี่น้องมายามเบ็ดแหละครับบาดนี้ เมื่อคืนนี่รอบแรก มันปลาคอไปสองแต้มครับปลานิ่นแต้มหนึ่งนะครับเนาะรอบสองนี่เกือบแห้วครับได้ปลาคอตัวเดียว <laughs> แต่ว่าดีเนาะมันยังมีปลาเห็นอยู่นะครับเนาะแต่ว่าปลามันบ่อนหลายอยู่ครับในทงหน้าเนี่ยแต่มันบ่กินเบ็ดนะครับเนาะเอาเบิ่งเบ็ดหลังแรกกันเลยครับยามย้อนกลับเลยครับนี่ยามย้อนกลับยามจากหลังสุดท้ายไปหาหลังแรกครับ <laughs> นี่ครับเบ็ดมิดจ้อยม้อยครับโอเคครับเก็บเบ็ดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามเบ็ดมาหลายหลังแล้วนะครับเนาะ บ่ได้ปลาจักโตครับมิดซอยม้อยอยู่นะครับเนาะอย่าบอกว่าแห้วเด้อเช้านี้เด้อ <laughs> ฝนก็ตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นครับเสือกันฝนก็บ่ได้เอามา ตอนออกจากบ้านฝนบ่ตกนะครับเนาะก็เลยบ่ได้เอาเสือกันฝนมามันครึมๆซื่อๆ พอมาฮอดหม่องยามเบ็ดฝนตกวันนี้ครับพี่น้องก็นำมาเลยโอ้ย เนาะ จังไดบุพี่น้อง มามาครับเบื้องหลังต่อไปครับเป็นจังได เบิ่งมาหลายหลังแล้วเด้นี่มิดซอยม้อยมาทุกหลังเลยหลังนี้เป็นจังไดนี่ มิดน้ำเขาอีกบ่นี่นั่น นี่ครับเบ็ด มิดซอยม้อยโอเคครับเก็บเบ็ดครับ โอ้พี่น้องเบิ่งเบ็ดมาหลายหลังแล้วครับสิบกว่าหลังแล้วหลังนี้มีอาการครับพี่น้องนี่เบิ่ง มีอาการยุ่มๆอยู่ยกเบิ่งก่อน อู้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 ปลาคอครับปลาคอ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดนะครับปลดก่อนปลดก่อนบ่ปลดให้เบิ่งนะครับฝนตก มานมาแล้วแต้มหนึ่งครับพี่น้องว่าแม่นสีแห้วเนาะโอ้ใครแน่ใครแน่เต่านี่ยังพอมีแต้มอยู่ครับ โอเคครับผม ให้เบิ่งต่อครับเบิ่งต่อเบิ่งต่อ หลังนี่มีอาการอีกเลยพี่น้องฟ้าเขามุนเอเล่เลย นี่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  นี่ครับ อู้ปลาคอตัวงามอยู่ครับ มามา นี่ครับเรียบร้อย ดิ้นจนเบิดแห้งแล้วโอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อน หลังนี่ก็มีอาการอีกแล้วพี่น้อง นี่นี่ครับเบ็ด นั่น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 ไปแล้วนั่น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  อู้ปลาคอปลาคอพี่น้อง อ่า นี่ครับปลาคอแสบงามอยู่ โอเคครับปลดปลาปลดปลาครับเขาลอกก็ต่อยเต็มแบบนี้บ่หลุดแน่นอนครับนี่ มานมันมันครับแต่นี่สามแล้วครับ มาเบิ้งหลังสุดท้ายกันเลยครับพี่น้อง เป็นยังไงหลังนี่ มิดเต่ามิดแรง <laughs> บ่มิดแรงมิดเต่า <laughs> มิดต้อยม้อยเบิ้งก่อนนี่ครับเบ็ด โอ้ย โอเคครับ สรุปได้สามแต้มแล้วเดี๋ยวเก็บเบ็ดไปสรุปผลงานครับผม ครับพี่น้องสำหรับเจ้านี้ก็ บานประคอมาสามแต้มงามๆนะครับเนาะบานประคอมาสามแต้มงามๆถือว่าพอได้ครับพอได้อยู่นะครับเนาะ แต่ว่าไม่ได้สรุปผลงานร่วมเบิ้งนะครับคลิปนี้ เนื่องจากว่า ปลาที่ได้ไปรอบแรกมันขึ้นนะครับปลาคอสองตัวก็ปลานิ่นตัวหนึ่งนะต้มกินตั้งแต่มันขึ้นแล้วครับ <laughs> เอาไปทอดต้มกินเลยนะครับเนาะรอบสองก็ได้ปลาคอไปอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะรอบต่อมาก็ได้สามแต้มครับถือว่าหมานพอใส่ได้อยู่นะครับเนาะ ก็ขอบคุณสุภูทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ เดี๋ยวคอยพอกันในคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ไปแล้วหนาวครับฝนตกเปียกไปแล้วครับสวัสดีครับ พอกันในคลิปหน้าครับ